สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับรากไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของลำต้นและใบค่ะ ในส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นของพืชมีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านค่ะ ลำต้นพืชนะคะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนที่ติดกับลำต้นพืชก็คือ ส่วนของกิ่งก้านใบและดอก ดังนั้นลำต้นจึงทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชูกิ่งก้านใบและดอกค่ะ ตัวอย่างของลำต้นพืชนะคะ เช่น ต้นมะขามค่ะ ต้นต่อไปคือต้นอะไรคะเด็กๆ ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นลำต้นของต้นอะไรคะ ต้นมะพร้าวนั่นเองค่ะ และต้นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วต้นมะละกอนั่นเองค่ะ ต่อไปในส่วนของใบนะคะ ใบของพืชนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวค่ะ มีรูปร่างแตกต่างกัน ใบทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืชค่ะ อาหารที่พืชสร้างนะคะ ได้แก่น้ำตาล พืชเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแป้งนะคะ แล้วก็สะสมไว้ที่ส่วนต่างๆของพืชสำหรับใช้ในการเจริญเติบโต และก็ดำรงชีวิตของพืชค่ะ ใบของพืชนะคะ จะจำแนกเป็นรูปร่างและก็ขอบใบค่ะ ในส่วนของรูปร่างนะคะ จะมีลักษณะเป็นรูปกลมค่ะ เช่น ใบบัวค่ะ ต่อไปมีรูปร่างเรียวยาวนะคะ เช่น ใบหญ้าค่ะ ต่อไปขอบใบนะคะ ลักษณะขอบใบเรียบค่ะ ตัวอย่างคือใบพลูด่างนะคะ ต่อไปขอบใบหยักค่ะ ตัวอย่างคือใบกุหลาบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องลำต้นและก็เรื่องใบนะคะ วันนี้คุณครูปุ้มจะให้เด็กๆไปสำรวจบริเวณรอบบ้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ไปสังเกตใบของพืชชนิดต่างๆนะคะ รอบบริเวณบ้านของตัวเองว่ามีลักษณะยังไงบ้าง วันนี้นะคะคุณครูปุ้มไปสำรวจบริเวณบ้านของตัวเอง ไปเจอใบมะม่วงค่ะ ใบมะม่วงนะคะจะมีลักษณะ เรียวยาวนะคะ ขอบใบก็จะเรียบค่ะ แล้วก็คุณครูปุ้มก็ไปเจอต้นหญ้านะคะ จะมีลักษณะนะคะ รูปเรียวยาวนะคะ ขอบใบก็จะเรียบเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นใบของดอกกุหลาบนะคะ จะมีลักษณะแบบเป็นขอบใบหยักนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับรากลำต้นและใบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านั้นเราจะมาเรียนเรื่องดอกกันต่อค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ